The Wraith สายเหนื่อยเบื่อเหลือเกิน perk จุกนั่นนี่ โดย perk แรกจะเป็นขีดจำกัดทางพันธุกรรมของพี่ซิง โดย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเซอร์ heal ตัวเองหรือเพื่อนจนหายเจ็บอ่ะคนที่ heal จะติดเหนื่อยเป็นเวลา 3-2 วิ แล้วก็ต่อมาจะเป็นโลหิตกังวาน เมื่อเราแขวนเซอร์ได้อ่ะคนที่บาดเจ็บอยู่แล้วอ่ะจะติดเหนื่อยแล้วก็ท่วมเป็นเวลา 45 วิ คือแค่2 perk แรกเนี่ยจะ heal หรือไม่ heal ก็ติดเหนื่อยเหมือนกันหมดอ่ะแล้วก็ส่วน perk 3จะเป็นสมบัติแพร่เชื้อ ที่ถ้าเกิดมีเซอร์คนไหนกำลัง heal ในระยะเสียงหัวใจเรานะ เขาจะติดเหนื่อยแล้วก็ตาบอด แล้วก็ถึงแม้จะยกเลิกการ heal ไปอ่ะ ผลของ perk นี้ก็ยังคงอยู่ไปอีก 10 วิอีกด้วย แล้วก็สุดท้ายจะเป็นขยี้วิญญาณของเดโม ที่ combo กับ perk เหนื่อยทุก perk ได้ดีมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเซอร์สกิดเครื่องปั่นไฟอ่ะ เขาจะติดเหนื่อยแล้วก็ตาบอด แล้วก็ถึงแม้จะปล่อยเครื่องไปอ่ะ ผลของ perk นี้ก็ยังคงอยู่ไปอีก 5 วิ แต่ถ้าเกิดเขาติดเหนื่อยอยู่แล้วก่อนมาปั่นไฟอ่ะสถานะเหนื่อยก็จะไม่ลด cooldown ลงเลย ตามที่เขายังฝืนปั่นไฟอยู่ คือถ้าเกิดอยากมี perk จุกก็ต้องเดินโตเตะจนกว่าจะหายเหนื่อย ซึ่งมันก็นานมากๆ แล้วก็ส่วนไอออนสีม่วงเวลาเราเล่นกายอ่ะเราจะเดินไวขึ้น 9% ก็คือจะไวมากๆกันแหละ แล้วก็สีน้ำตาลเนี่ยเสียงหัวใจของเราจะไม่หายไปถึงแม้เราจะเล่นกายไปแล้วก็ตาม ก็ไว้ combo กับ perk ที่ 3 แล้วก็ปั่นหัวเซอร์เล่นเนาะโอเค ก็จะมีทำนี้ด้วยที่เกมกันดีกว่าเนาะไป Let's go dude เดี๋ยวนี้อีกแล้วโอ้โหเป็นด่านที่แบบเซอร์เล่นง่ายแบบมากๆเลยนะสวัสดีเพื่อนพับปะไหมโอ้โหไม่ยอมพับด้วย เป็นคนที่แบบใจนิ่ง อีกแล้ว คนนี้ถือกล่องพยาบาลนะผมจะปล่อยเขาไปก่อนละกันนี่แล้วผมเจอคนนี้ไง มาทำทรงไล่ก่อนละกันโอเคหลอกก่อน รอบนึง โอ้โหเจอข้างหน้านี่อีกคนนึงเจอแบบหลายคนเลยมาน้องเฟิงคนนี้อ๋อ sprint ด้วย มาเราจะไม่ให้นายใช้ sprint แบบตลอดกาลเอาว่ะเพื่อน แอนแดดมีการยีลงยีหลอกนึกว่าเราจะ หลอกไปละสิ โอ้โหเริ่มเกมมาทำคนแบบ เจ็บได้3คนถือว่าสุดยอดมากอลันเวกไป ฮิวตัวเองจนแบบหายเจ็บนะเอ้ยเอาว่ะโอ้โหบล็อกกันปะเพื่อนเราจะให้แบบเจ็บให้หมดเอาแล้วบล็อกไม่สุดด้วยโอเคตามนั้น มาผมขอไล่คนนี้ก่อนละกันคนข้างหน้านี่แหละน่าจะแบบพอไล่แบบไล่มันไล่ง่ายอยู่เอ้ยใครอยู่ข้างหน้าเราวะน่ะ นี่คนนี้พังก่อนพังก่อนแม่ฮิว เอ้ยแล้วโดดก่อนด้วยโอ้โหตรงนี้เป็นแบบอะไรนะเป็นจุกเด็กที่แบบโคตรสุดยอดมาก โดดป้าหน้าต่างไม่ยอมโดดกลับด้วยโอเคเราไม่ได้มีออกล่องหนไวนะฉะนั้นเราจะแบบ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหหมอนี่มันไม่มองหลังในซ้ำตอนพับไม้อะ โอเคตอนนี้คือ ทุกคนตอนนี้คือน่าจะติดเหนื่อยหมดนะจากการที่แบบฮิวไป แล้วคนข้างหน้าเรานี่ก็เนี่ยที่เราไล่อยู่เนี่ยก็ติดเหนื่อยจากการที่ฮิวและรัศมีเสียงใจเราเมื่อกี้ละ มาบัลลัขึ้นแล้วนะรอได้รอบนึง มาลงแล้วป้ารอบนี้ ลงสักทีเถอะโอ้โหหายเจ็บหมดเลย โอเคอย่างที่ผมบอกนะคือจะเจ็บหรือไม่เจ็บอ่ะก็ไม่มี perk จุกเช่นกันเพราะว่าจาก perk อันนั้นด้วยจำชื่อไม่ได้ perk ที่มันเป็นรูปดีเอสอ่ะเอ๊ก็ว่ารอยหายไปไหนอ๋อแอบอยู่หลังเครื่องเฉยโอ้โหคนนี้จะมาแบบ โอ้โหจะไม่ให้โดดมันโดดทันได้ยังไงก่อนถามจริง คืออุตส่าห์เอาแบบ อะไรนะวิ่งไวมานะ trade เพื่อนปะถ้า trade ที่เกินไปอ่ะโอ้โหนายแบบสุดจัดมากจะ trade ก็ trade ไม่สุดไม่มองหลังป้าคนนี้ ผมไม่มองก็แย่ละ ตอนนี้เพื่อนเสียไม้หน่อย โอ้ยึกยักยึกยักอยู่นั่น โอเคขั้นแรกเพิ่งติดด้วยนะมาผมจะตีปล่อยไปก่อนเนาะให้เขาเจ็บแบบให้มากที่สุดก่อนแล้วใครมาช่วยเนี่ยอ๋อคนที่มาช่วย แล้วคือบ้านเล็กเสียไม้ไปด้วยนะเอ้ยสักแผ่นเพื่อนโอ้โห นึกว่าจะแบบสักแผ่นหนึ่งใกล้บ้านเล็กนี่ มาไล่ให้ที่สุดเลยแล้วกันผมว่าที่เหลือน่าจะแบบนั่งฮิวแบบเพลินๆอยู่ มานี่ตรงนี้เป็นบล็อกไม่ให้ไป เอาว่ะได้ด้วย โอ้โหหมอนี่มันเซนดีอีกแล้วโอเคไม่พับไม้นะถ้าเกิดเขาฉีกอย่างเงี้ย เพลงก็ไล่ไม่ดังเฉยเกิดแมวเลยขึ้นวะเนี่ยไอ้เพื่อนขอ ฟาดหลังไปก่อนมาตอนนี้คือที่เหลือ3ไม่3หรือ2คน เมกกับเฟิงหมินก็จะติดเหนื่อยคมๆนี่แล้วผมเจออลันเวกด้วยอลันเวกเขาพยายามเดินให้ตัวเองหายเหนื่อยอยู่เนี่ยเห็นปะคือแบบไม่ยอมวิ่ง ไอ้โหลืมไปมันไม่ได้ง้างไกลเมื่อก่อนผมติดไงเพื่อนท้อ โอเคตอนนี้ทุกคนเจ็บสี่มีเกี้ยวหมดแล้ว นี่แล้วผมเดินไปเจออลันเวกเฉยโอ้โหที่แม่เทพด้วยนะ โอเคได้เวลาแบบ โอเคผมว่าผมไล่เลยดีกว่าน่าจะทันอยู่ คิดว่านะฮะน่าจะทันอยู่ถ้าเกิดเขา โอ้โหแล้วตอนนี้คือกำลังจะบอกไม่มีใครยอมมาช่วยเมกโอเคมาจนได้เป็นเมกอีกคนหนึ่งด้วยนะ มาเพื่อนเราจะให้ทุกคนแบบติดเหนื่อยเช่นเคยโอ้โหแล้วผมลืมพังไม้นี้ไม่มองหลังกันละคนเนี้ย ดูดิ คือวิ่งแบบฉีกแบบมั่วๆซั่วๆเอาแอบมุมอีก โอเคแขวนมาให้ทุกคนติดเหนื่อย ไม่ต้องมี perk เล่นกัน เรียบร้อยอะเห็นรอยเลือดนี่น่าจะเป็นอลันเวกนะอลันเวกจริงครับผม เฮ้ยใครมันฮิวจนหายเจ็บวะน่ะ เอ้าไม่เคยจะง้างโดนคนนี้เลยคนนี้เอ้ยมันพยายามเดินให้ตัวเองหายเหนื่อยด้วยนะคนนี้ เอ้าไม่เคยโดนโอเครอจะพังก่อน ฉีกกันปะ แล้วฉีกจริงโอ้โหจะมีแมทเทพด้วยแล้วเสียไม้ไปด้วย ข้างในไม้อยู่เพื่อนขอหน่อยสักแผ่นหนึ่ง ไม่ทันด้วยโอเคแขวนใหม่แล้วกัน มิกหายเจ็บไปเมื่อกี้ก็ไปว่าเหมือนเดิมฮะติดเหนื่อยรัวๆเช่นเคยถ้าเกิดเขายิงไปปั่นไฟก็เรียบร้อยฮะหายเหนื่อยแบบไม่หายสักทีนึงประมาณนั้นเอ๊ะเหมือนผมจะเห็นรอยตรงบ้านใหญ่นะฮะ อ๋อมีคนไปเนียนปั่นตรงนู้นผมว่าคันนี้เฟิงหมินนะผมนี่เฟิงหมินคนนี้เป็นสปินนะ แต่คือไม่น่ามี perk เล่นแล้วคนเนี้ยมาดิสปินไม่ออกใช่ไหมเพื่อนเกิดอะไรขึ้น อ้าว Meg คนที่สองก็หายเจ็บ แต่ก็เช่นเดิมไม่มี perk เล่น ไม่ใช่ว่าจบเกมมาไม่มีใคร perk เล่นเลยนอกจากฟึงหมินสปินนี่ผมแบบขายขี้หน้าเลยนะ มาขอไล่ นี่ Meg คนนี้ก่อนมาเพื่อนจะให้เขาเสียไหมทันปะบล็อกโอ้โหไม่ทันด้วย คนนี้มัน ชี้หลอกก็ได้คนนี้เอ้ยเอาว่ะโอ้โหแล้วฉีกกันที่เพื่ออะไรเนี่ยถามจริงเถอะถ้าเกิดวนรอบเดิมนี่ ทันอยู่วะเนี่ย วนไหมวนไหมน่าจะเข้ามาเล็กกับผมคนนี้ แน่เข้ามาเล็กชัวร์ปั๊บโอเคมูนบอกมานี่เฮ้ยออกครั้งนี้ปะมาผมฉีกกิโลเลยถามจริงเอ๊ะแต่ผมเจอเม็กคนนี้ นี่เหมือนเดิมว่าผมจะให้ทุกคนแบบเจ็บกันแบบให้มากสุดก่อนอะ เอาเอ้ยเจออลันเวกเสียอะไรอลันเวกก็ได้มาได้เหมือนกันคิดว่า โอ้โหไม่เคยจะโดนเลยครับจริงมากลับมาฮุกนี่ก็ได้มาจะมีคนมาช่วยปะ เอาจะปล่อยตายแล้วคนนี้เอ้ย โอ้โหทันด้วยนะโอ้โหโคตรเก่ง โอ้โหรีเฝ้าโอ้โหสปินเพิ่งได้ใช้ตอนนี้ใช่เพื่อนเกิดอะไรขึ้น <laughs> ให้ทุกคนเจ็บสี่มีเกี้ยวมาไปก่อนโอเคก็ไล่ที่ต่อเนี่ยไม้รอบเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากนะผมต้องให้เขาเสียให้ได้อะไอ้เพื่อนขอหน่อยไม้เนี่ยขอเถอะ เออนั่นแหละ ไอ้พี่ในฉีกหน้าต่างบ้านเล็กเหรอ ไม่โดด <laughs> ดีนะแบบเราเอาไอ้นอนวิ่งไวมาไม่งั้นไม่ทันแล้วนะ เพื่อนมี perk อะไรไหม เอ๊ะเดี๋ยวอะไรของเขาเนี่ย โอ้โหทิ้งแป๊บเดียวเซอร์สองคนน่ะหายเจ็บเลยผมว่าตอนนี้คือเหมือนเขาพยายามจะ regroup ตัวเองก่อนนะเอ้ยนี่เจอเมคาน่านี่อยู่คนนึง มาผมเนี่ยดูดิเขาพยายามเดินอยู่นะเดินให้ตัวเองแบบหายเหนื่อยอ่ะ <laughs> คือตอนนี้คือเซอร์มันจะเดินเกมยากมากถ้าเกิดเขาอยากเล่นแบบมี perk จุกเล่นอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหข้างหน้า ไม้แบบอย่างสวยไม้ไป น่าจะวนตรงไหน ฟาหลังไปก่อนทีนึง ให้เจ็บแบบให้มากสุดแล้ววันนี้ก็สวยมากนะมันติดกับแมสเทพข้างๆด้วยมาผมจะให้เขาเสียไม้ เรียบร้อยแค่แหละบัลลัดตีเลยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโดดจริงเลยแหละเป็นคนที่แบบเซียนอีกแล้ว เราต้องหลอกฝั่งนี้เขาจะเข้าไม้ไปเฮ้ยหลอกมานี่ โอ้โหไม่ทันโอเคหลอกไว้จะพังก่อนแล้วก็แหน่มานี่เพื่อน บัตรดัดเราแบบมันมาพอดีไงแอร์ลองโดนอีกโอเค perk นั้น cooldown เสร็จพอดีอ่ะก็ แขวนมาให้ใครนะเฟิงหมินมันไม่มี perk จุกโอ้โหที่จะติดแล้วโอ้โหจริงปะเนี่ย ไล่คนนั้นแค่แบบแป๊บเดียวเองก็น่ะโอ้โหอลันเวคคนนี้โอ้โหนี่ดิโดดกลับปะ โอเคออกกันไหนเพื่อนโอเคผมก็ moonwalk วันนี้รอบนึงรุดร้อยหลงไฟ เอาเมคปล่อยตาย <laughs> คือแบบเจอเซตนี้ไปคือ แต่ละคนคือเป่งท้อหนักมาก ตอนนี้คือเราแขวนใครก็ตายหมดนะดูตรงมุมซ้ายล่างนั่นดิฮะคือมันขึ้นแบบ3ขีดแล้วอะ โอ้โหทีละเว็บแป๊บเดียวถามจริงเลย เอ้าโอ้โหเมคคนนี้มันเนียนปั่นแต่แรก เอาว่ะหมอนี่ลูกนี้แบบ รอจกตู้ดีกว่าคนนี้มันโซเซียนโทซัมอยู่นั่นแต่มันก็เจ็บอยู่ดีมันก็แบบ ไม่ได้ช่วยอะไรแม้เทศนี้เสียไม้ไปนะนี่หลอกมานี่ รอบหนึ่งเอ้ยกลับเหรอโอ้โหหมอนี่มันโคตรเซียนเรียนจีน เอาแล้วออกมานี่ต่างคนต่างหลงกันเอง มา เอ้โหตายยากคนที่เพิ่งมี perk ตายยากกันตอนนี้ เดี๋ยวนะคนที่มี perk ตายยากได้ยังไงวะไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่เอาเลยเลยจนมี perk จูขึ้นมานะ อะไรจะแบบสุดยอดขนาดนั้น เฮ้ยนี่มีคนระเบิดตรงนี้ฮิวเหรอ นายแอบมาฮิวเหรออ๋อไม่ใช่คนที่ AFK ไปแล้ว <laughs> อันนี้คืออะไรฮะคือจะรอจน sprint กลับมาอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห AFK จนรอ perk cooldown <laughs> สุดจัดใช่ไหม แขวนไปแล้วถ้าเกิดอาราเวกเจอหลุมก็ถือว่าเป็นดวงของเขาแล้วกันเนาะ โอ้โหแล้วหลุมอยู่ข้างหน้านั่นถามจริงโอ้โหวิ่งมาเจอพร้อมกันแต่อาราเวกเจอก่อนก็ถือว่าเป็นดวงของเขาอะโอ้โหดูแต่ละคนดิฮะ perk อะไรบ้างอ๋ออารันเวกเป็น sprint คนนี้ไม่ได้เอา perk จุกมาคนนี้ตายยากเห็นทั้งเกมกดแค่รอบเดียวแล้วก็ sprint ทั้งเกมได้วิ่งแค่2รอบ
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน QR Code Line หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย แล้วเป็นด่านโอนิกิริด้วยมันก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่ killer ก็เล่นง่ายนะเพราะว่าจุดบนมันไม่ได้แบบ สวยมากเท่าไหร่โอเคเราลองแบบ มาโซนนี้ดูก่อน โอ้โหไม่มีใครเกิดจริงหรอเหมือนจะเนียนอยู่ตรงนี้ นี่ไงปั่นได้จึงหนึ่งเจอบิวด้วยโอ้โหบิวได้เป็นตัวจุกปะเห็นแบบถือไฟฉายด้วยน่ะโอ้โหหมอนี่ เอาจนได้เว้ย เอาดิ โอเคผมก็ลอง moonwalk ดูเอาไอ้หว่าหลงไฟ คนที่เป็นไฟฉายนะฉะนั้นผมจะตีเขาปล่อยแล้วกัน แบบตีทิ้งตีขว้างไปเลยอะโอเคเขาเป็นตัวจุกแล้วเขาพร้อมจุกด้วยฉะนั้นผมจะไม่ยุ่งอะไรกับเขาอะขอทิ้งมาโซนบนนี้ก่อนนี่ไงจะติดแล้วน่ะเครื่องเนี้ยโอ้โหสุดยอดเกิน โอ้โหข้างในไม้บล็อกไม่ให้ไปบล็อกไม่ให้ไป <laughs> โอเค ตีปล่อยไปก่อนเครื่องนี้มันปั่น2คนเลยนะเมื่อกี้มันเห็นใครนะ ลีออนเดี๋ยวคนหนึ่งด้วย เอ้าไม่ใช่ลีออนแต่เป็นเดอะไวท์ไม่ให้ไปเพื่อนบล็อกบล็อกหน้าบล็อกหลัง ทันปะเดี๋ยวผม ฟาดหลังขาดไปก่อน ตอนนี้ทำเซอร์ทำไอ้นะเจ็บได้3คนละก็ถือว่าโอเคแล้วคนที่ถือกล่องปั่นไฟป่ะน่ะโอเค จ้าแมปมีป่ะโอ้โหไม่มีด้วยมาผมจะลองทิ้งมาโซนนี้น่าจะเป็น เนี่ยบิวกำลังพยายามแบบฝืนปั่นอยู่นี่ไงจะติดแล้วด้วยโอเคทื่อไปก่อน โอ้โหติดจนได้เครื่องกันน่ะโอ้โหหมอนี่สักทีดิ นึกว่าจะแบบดื้อโดด ค่อยโดดกลับโอ้โหเพลงไล่ไม่ดังกันทีตอนเนี้ยโอเคดังทีเถอะกว่าจะดังโอ้โหดูหน้าต่างมันต่อกันดิ เห็นโคตรสุดอะตรงเนี้ยถ้าเกิดไล่ตรงนี้นี่คือเสียละไล่ชิบหายเลยนะอย่างเงี้ย หลอก เอ้ย โอ้โหไม่แต่คนเซียน โอเค บอกกันรอบนึงโอเคมูนบอกมา สักทีนึงเฮ้ยออกโซนนี้ เห็นอยู่ นี่คนนี้มันยืนรอตรงมุม เราน่าจะเจอของแท้แล้วฮะตอนนี้โอ้โหดูหน้าต่างกันดิ หน้าต่างต่อโหดปะเฮ้ยโหดมากอะ คือต่อกันแบบเอ๊ะทั้งวันอะบ้านเล็กอะเนี่ย มาดิสักทีนึงเอาว่าหมุน รอบนึง ปัดละขึ้นแล้วนะโอเคบ้านเล็กปัดละขึ้นจนได้ โอ้โหโดดต่างทันเฉย นึกว่าจะไม่ทันแล้วน่ะ หน้าต่างข้างกันอยู่นะ โอ้โหบริดิ โดดกลับปะโอ้โหหน้าต่างมันกั้นแล้วโดดกลับได้สิแปลก หมานี่เพื่อนเขาต้องเสียไม้ข้างๆเนี่ยวะ เนี่ยผมไล่คนนี้แบบนานชิบหายเลยเนี่ย โอเคผมดึงเชอร์กับบิวคนนี้คือนานแบบนานจัดอะ คือถ้าเกิดเซอร์เขาปั่นแยกกันนะผมแบบสวย นี่ไงปิงนี่สักปิงปะ โอ้โหจะติดแล้วโอ้โหน้องเบา น้องเบาใจเย็นโอ้โห แม่เกย ไล่คนนี้คนเดียวเสียไป3เครื่อง อย่างแบบสุดยอดมากอะ โอเคแต่น้อยบ้านเล็กที่เขาบอกภูมิใจภูมิใจหนาก็เสียไม้ไปแล้วฮะโอเคไล่ลีออนก่อนแล้วกันโอ้โหลีออนนี่ก็มีไฟฉายเหรอลุงเยี่ยเพิ่มอีกอันหนึ่งมา เพิ่มที่ว่าอะไรนะโดนส่องไฟแล้ววิ่งไวขึ้นอ่ะเอานั้นมาน่าจะโอเคกว่าโอเคหลอกไปรอบนึง เอาว่าต่างคนต่างเชิงใจกันว่ะ ตอนนี้ไม่ได้คนเชิงหนา โอเคผมเจอดไวตี้นะไล่ดไวดีกว่าเนาะนี่ผมเจอดไวผมเฮ้ยอลีออนดีกว่ารอบบนนี้มันค่อนข้างที่แบบ กากเอาการเหมือนกัน เอ้ยสองคนนั้นโอ้โหพยายามฮิวมันอยู่ คือถ้าเกิดฮิวอย่างเงี้ย ตอนนี้เฟิงหมินคือติดเหนื่อยอยู่นะตอนเนี้ยโอเคผมก็หมุนบอกมารอบนึง เรียบร้อยเฟิงหมินคือติดเหนื่อยเอ้ยเดี๋ยวไว้จะมาช่วยเพื่อนเหรอไม่ให้ช่วยตอนนี้ผมแบบ โอ้โหเอ้ยบิวไล่บิวดีกว่าเนี่ยให้เจ็บไปก่อน เอ้ยค่อยโดดกอดด้วยเพิ่งอะไรวะน่ะเล่นอย่างนั้นน่ะ เอ้ยเอาว่ะโอ้โหผมไม่เข้าละวงวินวอลกันน่ะไล่คนนี้ดีกว่านี่ โอเคหลอกคนนี้เฮ้ยหลอกแบบหลอกซ้ำหลอกซ้อนว่ะคนนี้มาดิ โอ้โหเฟิงหมินจะพยายามปั่นเครื่องข้างให้ติดด้วย โอเคตอนนี้ perk โลหิตกังวานมัน cooldown อยู่อ่ะค่อนข้างที่จะเซ็งชิบหาย บิวก็โอ้โห ทืบไปก่อนเมื่อกี้มันเห็น นี่ข้างๆนี่อีกคนหนึ่งนะ เอาแล้วใครไปนอนไหนวะเนี่ยอ๋อลีออนมี perk แบบ อะไรนะนอนเองนิวตัวเองประมาณนั้น ปั่นต่อปะบิวอะไม่น่ามา เอ้ยโอ้โหมากันเพียบเลย คือจะแบบ มาดิ เอ้ยโอ้โหไล่เฟิงหมินดีกว่าดิเขาแบบ บล็อกไหนก็บล็อกกันมั่วแล้วมาแขวนให้ทุกคนติดเหนื่อยไปก่อน เรียบร้อยไม่ต้องมีพวกจึงพวกจู้กัน ผมว่าบิวน่าจะเป็น อะไรนะ perk ไลท์นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะฮะเฮ้ยคนที่แตะเครื่องกันแล้วปะไม่รู้เหมือนกันขอแบบลองไล่ดูก่อน มาดีเพื่อนผมเก็บปัดลัดตีเลย โอ้โหโดดไปโดดกลับ แล้ววนไม้มันแบบมันสูงไงผมไม่เห็นหน้าด้วยเอาหลงไฟอย่างนี้ เรียบร้อย โอ้โหยังมีแทงหลังอยู่เหรอ ตอนแรกนึกก็แบบไม่มีแล้วแหละ เฮ้ยนี่เครื่องใครเนี่ยเครื่องลีออนปะโอเคตอนนี้ที่เหลือน่าจะแบบ ปั่นไฟกันแบบ มันอยู่หลอกได้รอบนึงเรียบร้อยตายอยากไม่มีด้วย เอาว่ะตอนนี้เกิดการ regroup เกิดขึ้นแล้วฮะตอนนี้ มา รอบหน้าเกิดผมจะเอาแบบเกมง่ายนะผมต้องไล่เอาไว้ที่แบบตายๆอ่ะเพราะว่าตีนี้เขาค่อนข้างที่จะเล่นกันแบบเป็นงานแล้วก็เก่งกันมากๆเจอลีออนเคดีเฉยโอเคฟาดหลังให้เจ็บฟรีไปก่อนเนาะ สักแบบสักทีนึง ลีออนคนนี้เอาอะไรนะ ล้มเองแล้วก็รู้เองไปเรียบร้อยแล้วฮะ ฉะนั้นก็ไม่น่ามีฮิวตัวเองแบบเร็วๆนี้คิดว่า เอาว่ะนี่คุณจ๊อบลงเสาไว้แล้ว ถ้าเกิดแบบจะเอาเกมง่ายอย่างที่คุยกันไว้ต้องให้คนนั้นแบบ ตายไปทุกคน เอาว่ะเพื่อน พับป้าไหมโอ้โหไม่พับนี่แย่มากเลยนะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวก็จะแบบเอ้ยไม่ได้โอ้โหไม่ให้ส่อง มาคุณจ๊อบนี่ตายแล้วนะผมไม่ให้เขาแบบเล่นดีๆตอนเนี้ย โอ้โหน่าจะงัดแบบเข้าหน้าไปเลยแต่ผมก็ไม่กล้าพอ ฟาดหลังไปก่อนจะล้มแทนเพื่อนปะ ตอนเนี้ยมีคนปั่นไฟอยู่แค่คนเดียวนะน่าจะเป็น ใครไม่รู้อะ เรียบร้อยต่างคนต่างหลงเอ้ยทำไปจะอุ้มก่อน แน่แน่แน่บิวบิวบิวทันอะไรเพื่อนทันเหรออุ้มเลย เอ้ยโอ้โหวิธีคนแบบรอช่วยเจอหมดโอ้เกือบ นี่ก็วิ่งตัดหน้าอยู่นั่น โอเคคนนี้ตายแล้วฮะ มา ไม่รู้บิวไหนอะ อุ้มกันโอ้โหแปลว่าคือคนพวกเนี้ยน่าจะแบบเดินโตเต๋ไม่ยอมปั่นไฟแบบสักพักหนึ่งเลยนี่ไงติดจนได้เครื่อง คือไม่ยอมปั่นไฟจนแบบมี perk จูกอะเฮ้ยนี่รอยของบิวเฮ้ยออกมานี่ออกมานี่ดีไล่บิวดีกว่ามันไส้บิวเป็นการส่วนตัว ตอนเนี้ยเฟิงหมินต้องไปช่วยเพื่อนนะนี่ผมเจอเฟิงหมินแล้วผมไม่ให้ไปช่วยหรอกมานี่ไล่น้องเฟิงก่อนคือต้อนน้องเฟิงก่อน ตอนเนี้ยผมพยายามต้อนเซอร์อยู่ บิวน่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้ โอเคทำเป็นไล่ก่อนเนาะแล้วก็กลับมาหาบิวนี่ผมเจอบิวสวัสดีเพื่อน ข้างๆมีไม้อยู่ ไม่ให้ไป <laughs> บล็อกอยู่นั่นตายอยากมีปะมีปะไม่มีคนที่ตายคาเสาแน่แล้วเฟิงหมินผมล่ะเฟิงหมินผม อยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาเฟิงหมินเปิดประตูเลยโอ้โหไม่มีการช่วยเพื่อนเลยนั้นโอเคตาเนาะเฟิงหมินเขาจะออกประตูเขาไม่กล้าช่วยเพื่อน ตาเมื่อกี้รอดหนึ่งตานี้ก็รอดหนึ่งเหมือนเดิมเช่นเคย โอเคก็สุดความสามารถสำหรับเซตแบบโนทวงเกมทวงแค่แบบไม่ให้มี perk จุกเล่นแค่นั้นไหนดูซิแต่ละคนมี perk อะไรกันบ้างเฟิงหมินมี sprint นะผมแทบไม่เห็นเขากดเลยลีออนมีตายยากแต่ไว้ก็มีตายยากผมก็ไม่เห็นเขากดเลยแต่ลีออนมีอะไรตัวประกอบเห็นเขาใช้แค่รอบเดียวเองอะที่เหลือนี่คือแบบไม่เห็นเลย <laughs> โอเคผมไปเจอใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ